Dreya เทพเจ้าแห่งทีม Light Loss ผู้ที่จะมาสูบเลือดสูบเนื้อมอน พอๆกับเพชรในไอดีของคุณ ตัวละครที่จะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ในเกม กับทีม debuff สุดเทพ ที่มาพร้อมกับ skill สุดอลังการเบิ่มๆ โดย damage ที่โคตรคือลือ แล้วคุณล่ะครับทำไมยังไม่เปิด Dreya สวัสดีครับ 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 วันนี้เราจะมาคุยกันแบบรีวิวสั้นๆ กับตัวของ Dreya Sinner คลาส Radical ตัวใหม่ในเกม Path to Nowhere นะครับผม ก็คำถามแรกเลยครับ มือใหม่ควรจะเปิด Dreya ไหม นอกจากความอวยของนางแล้วซึ่งผมเปิดแน่นอน ก็บอกได้เลยครับว่ามือใหม่นั้นไม่ควรที่จะเปิดตัวของนาง เพราะว่าอะไร เรามาดูที่ข้อดีกับข้อเสียของนางก่อนดีกว่า ข้อดีของนางก็คือตัวของนางนั้นเป็นหัวใจหลักของทีม Light Loss แน่นอนว่าหากคุณอยากจะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในการเล่นทีม Light Loss คุณจะขาดนางไปไม่ได้ และแน่นอนว่าตัวของนางเปิดแค่ตัวเดียวก็เก่งแล้ว หากคุณไม่ได้อยากจะใช้นางเป็นตัว damage แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ damage แบบเบิ่มๆ ก็ไปที่ เอส หนึ่ง หรือไม่ก็ เอส สาม หากคุณมีกำลังทรัพย์ที่พอ และแน่นอนครับว่าถ้าเกิดว่าคุณปั้นนางกับทีม Light Loss แข็งพอ คุณจะสามารถที่จะทำให้ทีม Light Loss เนี่ยไปได้ทุกคอนเทนต์ภายในเกม อันนี้ไม่ได้โม้นะครับ ไปได้เกือบทุกคอนเทนต์จริงๆ อาจจะมีแค่คอนเทนต์บางคอนเทนต์ที่ไปไม่ได้นิดหน่อย แต่แน่นอนครับว่ามีข้อดีที่ว่าสามารถไปได้ทุกคอนเทนต์มันก็ต้องมีข้อเสียเป็นธรรมดา แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าตัวของนางเราปั้นเดี่ยวๆนั้นนางค่อนข้างที่จะไม่เก่ง เพราะว่าความโดดเด่นของนางนั้นจะเป็นทางด้านเฉพาะทางมากก็คือ Light Loss หรือเลือดไหล หากเราไม่มีทีมเฉพาะทางนางจะเป็นตัวละครที่อยู่ในค่อนข้างที่จะโอเค แต่ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้น ซึ่งแน่นอนว่าการที่คุณจะทำทีม Light Loss นั้นทำให้ค่าใช้จ่ายของไอเทมของคุณนั้นสูงมาก เนื่องจากว่าทีม Light Loss ตัวของ Light Loss เองนั้นจะขึ้นอยู่กับ stat ของตัวละคร เพราะฉะนั้น ในทีมของคุณ คุณก็ควรจะอัพตัวละครทางด้าน Light Loss ถึง เก้าสิบ และถ้าเกิดคุณมาดูของอัพจากเลเวล แปดสิบ ไป เก้าสิบ อันนี้แค่ สิบ เวลนะ และแน่นอนว่าคุณไม่ได้ทำแค่ตัวของ Dreya คุณยังจะต้องอัพนี่ นี่ และ อ่า เอาไป แปดสิบ พอนั้นน้องพริกไทยนะ และแน่นอนครับว่าถ้ามอนมีกันสถานะทีมนี้คือจบ เพราะฉะนั้นสำหรับมือใหม่ผมแนะนำว่าเอาทรัพยากรไปอัพตัวอื่นดีกว่า เพราะนางเฉพาะทางเกินไป แต่แน่นอนครับว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เล่นเก่า แล้วเบื่อในการเล่นอะไรเดิมๆ แต่ทีมของคุณนั้นมีเพียบพร้อมแล้ว ผมแนะนำนะครับว่าตัวของ Dreya จะเป็นอีกทีมหนึ่งที่ทำให้คุณสนุกกับเกมเกมนี้อย่างแน่นอน ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะมาเปิดเนี่ยแล้วคุณอยากจะหวัง damage คุณคิดว่าคุณจะหวัง damage จากตัว Dreya ได้ไหม อันนี้ผมลองคำนวณมาแล้วครับ ให้คุณตัดสินใจ ซึ่งแน่นอนว่า damage อันนี้ อาจจะมีขึ้นมีลงแล้วแต่ตัวของมอนที่คุณจะไปเจอนะครับ และ damage เนี่ยยังเป็น damage pure ๆ ไม่ได้คิดบวกเพิ่มจาก buff ของตัวอื่นๆ เป็นตัวของนางเอง ถ้าเกิดว่าคุณมาดูตัวของ ทางด้านตารางสีเขียว อันนี้คือจะเป็นตารางของ Life Loss นะครับ โดยที่ skill ที่ว่าเป็น หก เป็น เก้า เป็น สิบ เนี่ย อันนี้จะเป็น skill ของทางด้าน Life Loss ของตัวละครแต่ละตัว ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณดูของตัว Dreya เอง คุณจะเห็นว่าจะมีโหมด normal กับ erosion ซึ่งความจริงแล้วตอนนี้มันเปลี่ยนเป็น corruption แต่ผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แน่นอนว่าตรง total นั้นจะเป็น damage รวมของ สิบ วินาที เราจะคิดไว้แค่ สิบ วิ ถึงแม้ว่าบางตัวจะอยู่นาน หรือบางตัวจะอยู่น้อยกว่า แต่เราจะเน้นไปที่ สิบ วินาทีเพื่อให้ความง่ายนะครับ ส่วนด้านบนจะเป็นต่อวิ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเห็นว่าคุณอัพ skill ของ Dreya ถึงแค่ หก ตัวของ Life Loss จะกัดกร่อน monster เนี่ย ห้าร้อยยี่สิบสองจุดหนึ่งเก้า นี่อาจจะไม่ต้องนับก็ได้นะครับ ต่อวินะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็น Erosion ก็ ห้าร้อยหกสิบสาม อันนี้ก็อาจจะมากขึ้นมานิดหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าคุณมาดูว่าคุณ อัพตัวละครทุกตัวละคร ที่อยู่ในทีม ไม่ว่าจะเป็นรีวายหรือไม่ว่าจะเป็นซูมิเละ มันจะทำให้การโดนครั้งหนึ่งของมอน โดนมากถึง หนึ่งพัน กับอีก สองร้อย หน่วย ต่อวินะครับ เพราะฉะนั้นถ้า สิบ วิก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน กันเลยทีเดียว ถือว่าเยอะมาก และถ้าเกิดว่าคุณอัพ เก้า ถึง สิบ แน่นอนว่า damage มันก็จะขึ้นอย่างมหาศาล อย่างเช่นถ้าเกิดคุณอัพถึงเลเวลสิบ คุณจะได้ damage ต่อวิถึง หนึ่งพันหกร้อย และแน่นอนว่า สิบ วิก็ สองหมื่น กันเลยทีเดียว และแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาเปปเปอร์มาใส่ด้วยเนี่ย ก็จะยิ่งทำให้ Life Loss ของคุณโหดมากขึ้น เพราะเปปเปอร์ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับ rank B ที่มีความสามารถ Life Loss และอย่างที่คุณเห็นว่าถ้าเกิดว่าคุณอัพถึงเลเวลสิบ สิบ นี่คือ สิบ ทุกตัวนะ สิบ ทุกตัวหมายความว่ายังไง หมายความว่า Dreya skill Life Loss อัพสิบ ตัวของ รีวายอัพสิบ ตัวของซูมิเละอัพสิบ ตัวของเปปเปอร์อัพสิบ คุณจะสามารถทำ damage ได้สูงสุด ต่อวิก็คือ สองพัน อันนี้ก็ลองบวกลบคูณหารเอาเองครับว่าคุ้มหรือเปล่าในการที่ว่าคุณจะต้องเสียไอหินสีทองที่มันไม่เคยมี มาให้คุณเลย ยกเว้นแต่คุณจะแลกจากอีเวนต์ และอีเวนต์และอีเวนต์นะครับ เป็นสิ่งที่หายากที่สุดในเกม คุณก็ต้องบริหารกันดีๆ ว่าคุณจะใช้เพื่อทีมนี้หรือคุณจะใช้กับตัวอื่นๆ ทีนี้เราจะมาดูทางด้านของ Ultimate Skill ของตัว Dreya คุณจะเห็นว่าผมจะมีปกติกับตัว Dreya เอส สาม เพราะว่าทางด้าน Dreya เอส สาม นั้นมันจะทำให้ damage ของนางบวกมากขึ้นนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณเห็นตรงไฮไลท์สีแดง อันนี้ผมเอามา เปรียบเทียบกับตัวละครที่มีการทำ damage เดี่ยวได้รุนแรงที่สุดในเกมอย่างตัวของเดรเลนนะครับ ถ้าเกิดว่าพูดจริงๆอ่ะ ตัวของเดรเลนการโจมตีเนี่ยอาจจะสูงกว่าอิลีเน่เยอะนะฮะ ถ้าเกิดว่าอิลีเน่ไม่ได้ stack อะไรขนาดนั้น ก็เลยยกตัวอย่างของ Climb Band ของเดรเลนมานะครับ ซึ่ง Climb Band ของเดรเลนเนี่ยมันสามารถใช้พร้อมกันได้ถึง สาม ครั้ง เพราะฉะนั้นอันนี้ผมก็เลยถือว่ามันเป็นการโจมตีเพียงครั้งเดียวไปเลย ก็คือ ที่คุณเห็นว่าคูณ สาม นั่นก็คือการใช้ Climb Band ของตัวเดเลน ทั้งหมด สาม ครั้งนั่นเองครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าคุณเห็นว่า ตัวของ Dreya มาพร้อมกับทีม Light Loss และตัวของ Dreya เอส สาม เลเวลของ skill ถ้าไม่ตายคือ สิบ จะเพียงพอต่อการต่อกรกับการโจมตีของเดเลนสามครั้ง โดยที่ไม่ติด critical นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเดเลน เอส หนึ่ง ด้วยนะ แต่แน่นอนว่าถ้าเกิดว่า Climb Band ของเดเลน up ไปถึง สาม แล้วก็เดเลนอยู่ใน เอส หนึ่ง เนี่ยแน่นอนว่า damage พุ่งกระฉูดอยู่แล้ว และอันนี้ยังไม่รวมว่าติด cri นะครับ เพราะยังไงซะตัวของเดเลนก็เน้นติด cri อยู่แล้ว ยังไงก็ไม่มีทางที่จะตาม damage ของเดเลนได้ แต่ผมจะบอกว่า ตัวของ Dreya เนี่ยเป็นตัวละครที่โจมตีหมู่นะครับ เน้นการโจมตี damage เป็นวงกว้าง เพราะฉะนั้นถ้าจะเอามาเทียบกับเดเลนอาจจะไม่ได้ เพราะว่าเดเลนเป็นการโจมตีเดี่ยว และแน่นอนว่าตัวละครตัวนี้ damage อย่างบ้าคลั่ง อันนี้คือไม่ติด critical ไม่ได้นับ buff แบบถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าเอ้ยงั้นฉันใส่น้องโอเข้าไปตัวของ Dreya จะมีโอกาส cri อันนั้นก็ใช่ครับ แต่อันนี้คือเรามองในแง่ของปกติกันก่อนเลย คุณลองคิดดูว่าการใช้ Ultimate Skill ของ Dreya หนึ่งครั้ง เท่ากับการใช้ Climb Band ของเดเลนสามครั้ง แรงมากนะครับ ถ้าเกิดให้พูดจริงๆ อันนี้ในกรณีที่เป็น เอส สาม นะครับ ถ้าเกิดว่า เอส สอง เอส หนึ่ง ของตัว Dreya ก็จะเบาลงไปอีกนิดหนึ่ง แต่แน่นอนว่าเป็นการโจมตีหมู่ break core ได้ด้วย แน่นอนว่าเป็นการโจมตีที่รุนแรงมากนะครับ หวังผลในการโจมตีบอสได้เลยกันทีเดียว และแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าคุณพ่วงเปปเปอร์มาด้วยเนี่ย มันจะทำให้ตัวของ Dreya นี่ยิ่งแรงเข้าไปใหญ่นะครับ แต่ก็แน่นอนว่าคุณก็ต้องลองคิดดูว่า เปปเปอร์สมควรที่จะปั้นหรือไม่ เพราะว่านอกจากทีม Light Loss เปปเปอร์ก็ไม่สามารถใช้การได้ ในทีมอื่นอีกเลย ก็ต้องลองดูนะครับ แต่ว่านางเป็น rank B ก็ปั้นๆมาเถอะครับ โอเคมาด้วยเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องของ Climb Band แน่นอนว่า Climb Band ที่เกิดมาเพื่อนางเลยจริงๆเนี่ยก็คือตัวของ Elaph of Mind ซึ่งจะใส่ทั้งหมด สาม ช่องนะครับ แน่นอนว่าตัวของ Climb Band อันนี้ยังไม่มาคุณต้องรอ ที โอ เอ หรือ Tide of Ashes ครั้งหน้า ซึ่งแน่นอนว่าทำไมมันถึงเกิดมาเพื่อนาง เนื่องจากว่า มันจะทำให้นางเนี่ยสามารถใช้ Ultimate Skill ได้เร็วขึ้นอย่างมากกันเลยทีเดียว เนื่องจากว่าจะฟื้นพลังงานทุกๆ สี่ วินาทีนะครับ เมื่อนางทำ Light Loss และแน่นอนว่าทีม Light Loss นั้นทำ damage Light Loss ตลอดเวลา มันเลยเป็น Climb Band ที่ทำให้ ผมบอกได้เลยว่าเกิดมาเพื่อนาง แต่ทีนี้ ถามว่าครามแบนตอนนี้ยังไม่มา คุณสามารถหาตัวอะไรมาใช้แทนได้แน่นอนครับว่าแพนโดล่าก็สามารถใช้แทนได้ เพราะว่าแพนโดล่านั้นมีความโดดเด่นจากการโจมตี เมื่อโจมตีทุกๆสามครั้งจะเบิ้ลการโจมตีทุกหนึ่งครั้ง และแน่นอนว่าการเกิด Life Loss ของตัว Dreya นั้น มันจะเกิดจากการโจมตีปกติครบทุก แปด ครั้งของตัว Dreya เอง ซึ่งถ้าเกิดว่ามีการโจมตีปกติ มันก็ยิ่งทำให้ตัวของ Dreya นั้นออก Life Loss ได้เร็วขึ้น และแน่นอนว่าตัวร่างของ Dreya ที่เป็น Corruption นางจะตีปกติแบบ double นั่นก็หมายความว่านางโจมตีแค่ สอง ครั้ง ตัวของ skill คามแบนแพนโดล่าก็จะทำงานทันที ไม่จำเป็นที่ต้องตีถึง สาม ครั้ง แน่นอนว่ามันจะทำให้นางโจมตีปกติก็แรง สามารถที่จะพึ่งพาในการตีบอสต่อเลือดได้เป็นอย่างดี อันนี้ก็เลยแนะนำตัวของแพนโดล่าแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีแพนโดล่าก็สามารถใช้ เซตไอ้สามตัวนี้เลย เปียโนโฮป และคอริดอร์ถ้าคุณไม่มีคอริดอร์ก็ ก็ทำบุญนะครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวตัวของ Dreya ถ้าเกิดว่าคุณมีคำถามอะไร หรือคุณต้องการที่จะเพิ่มเติมเสริมความรู้อะไร คุณสามารถที่จะพิมพ์ลงไปในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือไลฟ์หน้า ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมากระทบไหล่กัน และแน่นอนครับว่าอาทิตย์หน้ามีไลฟ์เปิดกาชาตัวของ Dreya อย่างแน่นอน เราจะได้กันหรือเปล่านะ ต้องรอติดตามชมกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย